อาการแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ แค่แม่หยิบเครื่องฝนเล็บกฐินก็หนีไปให้พ่อช่วยแล้วค่ะ
พ่อช่วยถิ่นด้วยถิ่นไม่อยากฝนเล็บเนี่ยแม่ก็จะมาบังคับทำ
เอาน่าทำแป๊บเดียวเอง วันนี้แม่ทำแค่สองเล็บพอโอเคปะ
ไม่โอเคอ่ะถิ่นไม่อยากให้แม่ฝนเล็บวันนี้อ่ะเอาไว้ทำพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
แหมถินทำวันนี้กับพรุ่งนี้มันก็เหมือนกันเลยนะถึงยังไงวันนี้ทำสองเล็บพรุ่งนี้ก็ต้องทำสองเล็บอยู่ดีแหละ
โอ้โหถิ่นนี่อย่างเซ็งเลยแม่ไม่เคยฟังอะไรถิ่นเลยเนี่ย
ที่ใช้เครื่องฝนเล็บเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยตัดเล็บให้กฐินแล้วเข้าเนื้อค่ะ และแม่ก็ไม่กล้าตัดเล็บให้กฐินอีกเลย และก็จะรอไปตัดเล็บทีเดียวตอนที่ไปอาบน้ำตัดขนที่ร้านค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการไปตัดขนของกฐินจะอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน ทำให้บางทีเล็บของกฐินยาวมากไปค่ะ ความแม่ยายที่สงสารลูกเขยก็เลยแนะนำให้ใช้วิธีการฝนเล็บแทนค่ะ
ทำครบสองเล็บหรือยังอ่ะแม่ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ
โอเค เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ต่ออีกสองเล็บนะ